วันนี้ฟาร์มสวัสดีครับ เอา พบพ้อกันคือเก่าครับ เที่ยงเที่ยงครับเที่ยงเที่ยง เอาเบิ่งแตะงัวลายเหมือนนี้เฮา อ่ะ เบิ่งควายเปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อยครับเนาะ เอฟ ซี ควายก็มีครับเนาะงัวควายคือเก่าล่ะครับ อ่ะคอกร่วมๆครับนะ ของไผแหน่บุ อาจจะเป็นของเอ่อ เขาก็ง้อใหญ่ๆนี่ โอ้ มีคาดว่าแม่โขงของแม่ปิง แม่ปิง แม่แหล พอวอน แม่เตือน ของทางว่านนะครับเนาะ เอ่อพอพ่น แม่เงียมบ่นี่แม่เงียมมานำบ่นี่บ่ฮู้ครับเนาะ แม่เงียมอาจจะบ่มาครับเขาง้อๆหลายๆหรือก็พอจำปามานำหมู่บ่นี่กับ เอ่อคอกบีเล่ครับเนาะคอกควายงาม โชคอุดมทรัพย์ฟาร์มแล้วก็พูดได้อีกเนาะ พอวอนก็อะไรแล้ว อ่า ทำให้ม่วนครับม่วนสองม่วนหรือเปล่าครับควายหลายครับมื้อนี้ ฝูงใหญ่เลยครับนี่เอ้า ของผู้ใดแน่ล่ะ เออ หลายอีหลีครับมื้อนี้ ฝูงใหญ่ๆครับนี่ พุ่น หลายๆอยู่พุ่น เอาไปใกล้ๆจ่อๆครับขยายจักหน่อยครับเนาะอันอยู่ไกลเพิ่นก็สิตื่นครับ ควายจะ บ่ดื้อคืองัวครับ ควายฝูงนี้ บ่ดื้อคืองัวหันงัวพวกฝูงของ SanMinifarm นี่ เขาไก่ได้ครับควายนี่ยากครับเขาไก่เนี่ยตื่นครับ บ่อยากให้เสียขบวนเพิ่น นี่บรรจารนำบ่แม่แขวมานำบ่ฮู้ครับแม่แขวแม่หมิวเนาะ ก็บ่ฮู้แต่ว่ารู้สึกว่ามื้อนี้หนาแน่นครับเนาะ หนาแน่นหนาแน่นหลายหลาย ครับเนาะแม่เงียมมานำบ่แม่เงียม ส่วนมากบ่มาทางนี้พอจำปาก็บ่มานะครับเนาะแต่ว่าขึ้นหลายครับอาจจะเป็น พวก คอกบรรจารร่วมด้วยครับบ่ใช่กับคอกแม่ใหญ่แขวนะแม่แขวแม่หมิว เนาะ ครับบีเล่กันนะจ๊ะ ทางพุ่นเห็นบ่บีเล่บีเล่อาจจะมานี่ก็ได้ครับเนาะ โชคอุดมทรัพย์ นี่ครับ เบิ่งบ่ออกครับที่เบิ่งออกนี่แม่โคงครับนั่นครับไม่ พี่แม่โคงครับโอ้ยทางพี่ครับแม่นบ่ โอ้ครับสับสนเลยครับมื้อนี้ นี่แม่โคงบ่นี่แม่โคงบ่นี่เอ ตัวใดตัวใดตัวนี้ละนี่นี่ สับสนเลย <laughs> ควายหลายๆมามาเจอสับสนอย่างไว เออครับนะ นี่นี่ครับแม่โคงแท้ครับนี่น่าจะ โคงใหญ่กว่าหมู่เด้ครับเนาะ มาทางใดโคงคือกันหมดแท้ นี่แหละครับ มักสุดของแม่ปิงนี่ครับเนี่ย โคงใหญ่นี่ แสนละครับ มาทันปล่อยอยู่แสนแล้ว นี่ต้องถอแม่ม่วนมั้งครับเนาะ ลักษณะพวกที่บ่มีเข้านี่ครับบ่สนบ่มีสะพายนี่ มีสะพายสะพายเป็นของแม่ม่วนครับม่วนม่วน ม่วนแนบม่วนแปลกนะครับเนาะแล้วก็มีม่วนถ้ารุ่นน้อยๆนี่จะเป็นของม่วนอ่า อืม ม่วนจำปานะครับเนาะสองม่วน นี่ของไผเนาะ นี่ก็งามเขางามครับเนาะ คิดพ่อ สมัย เลี้ยงควายกันครับเนาะ แม่แร่แม่แร่เพิ่นเขาคือคาราบาวครับเนาะโอ้ยขายไปก็เสียดายครับเนาะหายนำหมดแล้วครับตอนน้อยๆขึ้นขึ้นขี่เพิ่นนี่แต่น้อยๆเด็กน้อยขึ้นบ่ได้ครับเหยียบเขาขึ้นเลยครับขึ้นด้านหน้านะครับเนาะ มันก็เชื่องครับ เลี้ยงควายนี่เชื่องง่ายครับเนาะ อืมเอาซุ่มกินหญ้าไก่นี่นะครับเนาะ อ่ะลองคิดไปจังได เอ้ยแม่ค่ายบ่มาโซนนี่นะครับเนาะ โอ้นะครับแต่ละตัวเขาครับเนาะ แนมหนาครับแนมหนา แนมหนา กินไปครับกินไป อาการร้อนอยากลงขี้ตมนะครับเนาะ ไล่ๆกันไปครับ บ่อใดอยู่ไกลแถวนี้ก็โซนนี้ก็ลงแล้วครับ บ่ได้สนแล้วครับนี่แถวนี้เพิ่นสาปลาแล้วครับก็ลงได้อยู่ ของสาเพิ่นก็สิบ่แพงแล้วถ้าเพิ่น วิทย์สูบบ่อไปแล้วจับปลาไปแล้ว เพิ่นครับตัวใดร้อนมีโคนบ่ได้เพิ่นก็ลงไปแล้วครับเนาะ นี่ครับ ลงมานี่บ่ลงครับมีคนอยู่ยัน โอ้เหยียบน้ำบ่ เป็นลวดน้ำครับ เสียงแก๊ดๆทยอยกันไปครับ แดดอากาศร้อนคือเก่าครับเนาะแสบผิวหนังครับเนาะ แดดแรงครับแดดจ้าแล้วก็ร้อนอีกต่างหากครับ แสบผิวไปเลยครับเนาะ นี่ ทีมกันไป เป็นฝูงควายในทุ่งบ้านเตยครับเนาะ ส่วนมากบ้านเตยตำบลทุ่งกุลาอำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดของสำหรับปีหกห้าครับเนี่ย ปีใหม่เฮา ก็มีให้เบิ่งนี่ครับเนาะ พอเบิ่งอยู่ครับเนาะ ถือว่าพันธุ์ขยับขึ้นอยู่กว่าดั้งเดิมอยู่ครับเนาะ ควายดั้งเดิมก็ ตัวบ่ใหญ่ปานใดครับเนาะควายพื้นบ้านนี่ก็ผสมสายเลือดขึ้นมาเรื่อยๆครับเนาะ เอาลงน้ำให้เบิ่งทางพุ่นเลยครับยางไปทางพุ่นเลยดีกว่า ถือกล้องยางเก็บบรรยากาศไปเลยครับนะ อาจจะโยกในจักหน่อยครับนะ เอาละ วัดพลังกันบ่ครับเอ้าตัวนี้สิวัดพลังกันบ่ครับ จังใด คนเขาใส่กันแหละ โอ้เดียวกันหรือเปล่าเนี่ย ท้าทายกันปะเนี่ย <coughs> โอ้แสบคอครับ เขานี่ก็สวยครับเนาะเขางามสวยครับ ครับแต่ละตัว มีเขาเขานี่ SanMinifarm มาเขาครับบ่ว่าจะควายหรืองัวก็มีเขาแหลมๆยาวๆงอๆนี่มากครับ บ่มักหัวหลุนครับเนาะ งัวก็มักมีเขาควายก็มักมีเขาครับนะ เป็น ชอบ แบบที่ชอบครับนะ นี่ก็ ท้ายข้างใต้นี่ว่า อันนี้ไปถึงๆมันสิจังไดบ่รถก็สิมา เห็นครับ เอาไปไก่บ่ได้ครับนี่ตื่นคนครับควายนี่มันคืองัวครับ นอนเชี่ยวๆครับ บ่อนี่ว่าท่านสิสูบมั้งครับสูบไปโอ้สูบไปสูบไป อ๋อสูบแล้วสูบแล้วสูบแล้ว บ่อนี่ก็สูบแล้วคือกัน สูบแล้วจนน้ำไหลลงคลื่นแล้วครับ สูบแต่แห้งใหม่ๆครับ นะครับเอาก็จะยืนอยู่โซนนี้ซะ จักหน่อยครับ เก็บภาพบรรยากาศจักหน่อย นี่ครับต้องลี่ๆจักหน่อยครับเพิ่นอายจักหน่อย ฝูงควายนี่อายเป็นครับนี่ คือฝูงงัว ขี้อายครับ นะครับ เก็บบรรยากาศเพิ่นลงอาบน้ำ เที่ยงครับนะเที่ยงน้อยๆนี่แหละ ออกมานี่เที่ยงครับ ได้ห่อนก็ลงมาแช่น้ำนะครับ มันอาบต้มแล้วมันก็เย็นครับกินต่อ กินเรื่อยๆเก็บเรื่อยๆครับ ค่อยๆรอบไปครับ ไปไกลครับมาสู้มือไกลบ้าง เอาจาก หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสอง นี่ครับ ไปแล้วครับมันทยอยไปแล้ว อ่ะจักหน่อย ขึ้นไปครับ เออครับ รอบ วันนี้เน้นบรรยากาศให้ครับ จัดเต็มๆเลยครับบรรยากาศควายครับ <laughs> ควายไล่ทุ่ง สไตล์นี้ครับอาศัยแหล่งน้ำครับเนาะ มีสระมีบ่อ มีหนองน้ำ ให้เพิ่นได้แช่ได้อาบเนี่ยเพิ่นกินอยู่วนอยู่แถวนี้นะครับฮ้อนก็ลงแช่ครับนะนอนได้หมดมื้อถ้าฮ้อนแห้งๆนี่บ่ขึ้นครับนอนแช่นี่แหละหญ้าบ่กินกินตอนค่ำครับ ต้องปล่อยแต่เช้าครับ อากาศบ่ฮ้อนเพิ่นจะได้กินช่วงนั้น ลงปากกาลงครับลูกน้อยครับเนาะ บนบนฟัง ย่างหนไปหนมาอยู่ครับ น้อยเซี่ยวอยู่ครับนะ อยากจะลงก็ลงบ่กล้าครับนะ ยืนถ่ายแม่แม่ก็ห่วงลูกครับลงก็หนหน้าหนหลังอยู่ลูกมาแล้วก็มี เพิ่นกับฝูงไกลๆออกมา ถือว่าปีนี้มีน้ำ น้ำเหลือหลายครับ เฮ็ดให้เพิ่น ยังมีน้ำได้แช่ได้อาบอยู่แต่กินมากินไก่ครับเนาะ แต่ทุกปีแห้งแล้งเพิ่นก็ส่วนมากก็กิน เอาเสียงหลงครับโอ้ถอยขึ้นมาก่อน อึ๊บ หลงอยู่เลย เอาเรียละเรียละ ไปนอนโค่นอยู่ใส่นี่หลงหมู่ครับ ครับอาบแล้วเพิ่นก็จะไปย่วยไปทางพี่ครับทุ่งทะเลหนองใหญ่อีกรอบครับ นี่ครับสมมตินี่ก็น้องแถวนี้อ้าวนี่เพิ่นอยู่ประจำทุกปีครับ รักษาพอพิมพ์เลย พอพิมพ์เม็ด นี่ครับ บริเวณนี้ครับ พุ่นลงไปพุ่นละก็มี เอ้ยลอยไปลอยมานี่ ลอยคอรอคอยอยู่แถวนี้ครับ เมียงแล้วก็ขึ้นครับ มองหากันเซี่ยวๆครับพักกันใหญ่ไปแล้วหมู่หนึ่ง อยู่แล้วนะ อยู่แล้วหากันไปเห็นครับ แหะหน้าแหะหลังอยู่ครับ อะไรมีแห้งก็ขึ้นไปครับ อะไรบ่ทันมีแห้งก็แซ่ต่อครับนะ โอ้ตัวน้อยๆก็ขึ้นได้บ่นั่นขึ้นฟังสางได้บ่นั่น รุ่นตัวนี้เองครับเนี่ย สองตัวมันตัวครับนี่ลงมา ขึ้นได้บ่ สู้มันจักหน่อยครับ ขึ้นได้บ่นั่นขึ้นได้บ่นั่น เราเบิ่งเด็กหน่อยกันครับ ขึ้นได้ครับบ่สั้นแห้ง ทาครับ เอ้ย ขึ้นตามลำดับครับน้อยๆขึ้นมาท่านหมู่ เอ้าขึ้นได้ครับบ่ต้องห่วงครับบ่สั้นแห้งครับไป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  เออบ่มีปัญหาครับเลยโซนนี้น้อยๆครับนี่ โซนนี้เขาเป็นจังได ขึ้นไปนี่ไว้ท่านได้ขึ้นเยอะ นี่น้อยๆนี่ก็มีครับเอ้า เอามันนี้เขาเบิ่งให้หมดก่อนนี่ เอาลอยละตุบปองตุบปองละเห็นแตะหัวน้อยๆแล้วนะ เอาไปแล้วท่านแม่บ่เนี่ย ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บอ้าวขึ้นขึ้น ขึ้นขึ้นขึ้นเออขึ้นได้ครับ ทางนี้ครับเอานี่ไงแล้วบ่ต้องห่วงแล้วทางนี้ นี่ใกล้ๆนี่ เอาจอเนี่ย อึ๊บทางนี้สั้นครับเนี่ย ขึ้นได้บ่ โอ้โหโดดขึ้นไปเรื่อยไม่มีปัญหาครับเอา ผ่านทุกตัวครับไปเรียบร้อยแล้วให้พุ่นกันแล้ว พุ่นขึ้นไปแล้ว โอ้หน้ามืดแล้วครับลุกขึ้น อ่ะวันนี้พอซ้ำนี่แล้วครับเอาวันนี้เราเก็บ ฝูงควายลงอาบน้ำกันจักหน่อย เรียบร้อยแล้วไปเบิ่งงวดต่อกันบาดนี้อ่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ